สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนม กุยช่ายไส้ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้สด สูตรนี้ก็ เจนะคะ เริ่มด้วยการผัดไส้ค่ะ ลงน้ำมันเล็กน้อย เจียว เห็ดหอมให้หอม จากนั้นก็ตักน้ำมันออกบางส่วน ใส่โปรตีนเกษตรลงไป แครอท แล้วก็หน่อไม้ลงไปผัดนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาล ผงปรุงรสเห็ดหอม พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊ว น้ำมันหอยเจนะคะ ผัดให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วนะคะ เรามาต้มน้ำกับเกลือนะคะ ให้เดือด จากนั้นเราก็ใช้แป้งสองตัว แป้งตังหมิ่งกับแป้งมันสำปะหลังนะคะ ใส่น้ำที่เราต้มไว้ น้ำต้มเดือดนะคะ ใส่ลงในแป้งเลยค่ะ เราใช้พายนวดแป้งก่อนนะคะ เพราะตอนนี้แป้งยังร้อนอยู่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันที่เราเจียวไว้ สักสามช้อนชาค่ะ เมื่อ อุ่นๆแล้วเราก็มาใส่ถุงมือนะคะ ก็นวดเลยค่ะ นวดให้เข้ากันอีกดีนะคะ ใช้แป้งนวล เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ขึงเป็นเส้นแบ่ง ได้ ยี่สิบก้อนนะคะ จากนั้นเราก็กดแบน แล้วก็คลึงนะคะ จะคลึงแป้งจนเสร็จแล้วค่อยมาห่อก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ คลิป ห่อขนมก็ หายไปบางช่วงนะคะ ก็เอานี้เอา ตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ ห่อตามรูปเลยนะคะ กดแล้วก็จับจีบ กดแล้วก็จับจีบสองข้างเข้าหากัน แล้วก็กดลง แล้วก็จับจีบ แล้วก็กดลง แล้วก็จับจีบ ไล่ไปเรื่อยๆจนครบหมดก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ แรกๆก็อาจไม่สวย ทำนานๆก็สวยค่ะ นึ่งไฟนะคะ สิบนาทีค่ะ ไฟกลาง จากนั้นเราก็ทาน้ำมัน ก็ได้ขนม ไส้หน่อไม้เจ อร่อย แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ